สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel แล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ส่วนแก้ว 22 เคยสอนไปแล้ว ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ในคลิปเดิมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ทำทั้ง 3 เมนูเลยนะคะ สูตรนมสด นมชมพู แล้วก็สูตรโอวัลตินปั่นค่ะ ก่อนไปทำเครื่องดื่มอร่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มาทำโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวากันก่อน เราจะใช้ผงโอวัลตินสูตร 3 อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ ตักแบบพูนๆได้เลยนะคะ รสชาติจะได้เข้มข้น และมาเพิ่มความหนืดกันนิดนึงค่ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆได้เลย ตามด้วยน้ำร้อน 15 ml ค่ะ ละลายโอวัลตินกับครีมเทียมให้เข้ากันดีก่อนนะจ๊ะ คนผสมไปสักพักหนึ่งให้เขาไม่หลงเหลือความเป็นผงแห้งๆอยู่ เราก็เติมนมข้นหวาน 40 ml ได้เลย ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็จะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ต้องมาคนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีอีกทีนึง สูตรนี้ก็จะค่อนข้างเมื่อยมือกันนิดนึงนะคะพอได้ประมาณนี้เราก็ไปทำเครื่องดื่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะละลายเพิ่มต่อเอง ในส่วนแก้วแรกลี่จะทำเมนูนมสดเย็นนะคะ เราก็จะเอาโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาที่ผสมไว้แล้วเนี่ยมาทำลวดลายตกแต่งข้างแก้วก่อนตามชอบ แล้วก็ทาตัวโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาไว้ด้านล่างเป็นขอบล่าง 1 ชั้นนะคะ เพื่อที่เวลาดูออกมาจากภายนอกเนี่ยมันจะดูเหมือนได้เยอะ เหมือนได้โอวัลตินด้านล่างชั้นหนึ่งเลย แต่จริงๆก็คือเราทาขอบไว้เฉยๆมันไม่ใช่การหลอกลวงนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ทางการขาย ใส่น้ำแข็งลงไปก่อนแต่ยังไม่ต้องอัดน้ำแข็งเต็มแก้วมากนะคะ เราจะเทนมพาสเจอร์ไรซ์ 120 ml ลงไปค่ะ จากนั้นก็จะลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไป ทีนี้ใส่เต็มแก้วได้เลย แล้วก็ตามด้วยโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาด้านบนค่ะ ตัวซอสลาวาเขาก็จะไหลเยิ้มลงไปข้างๆ ตามร่องของน้ำแข็งเอง ถ้าตามสูตรแบบต้นฉบับเลยเนี่ยเขาจะมีการโรยโอวัลตินท็อปปิ้ง flake ด้านบนหรือโอวัลตินกรอบๆนะคะ ก็มีขายที่แมคโครค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ซอสโอวัลตินลาวายืดๆแบบนี้กินคู่กับนมสดฟินๆ ต่อที่แก้วถัดไปทำเหมือนเดิมเลยจ้าตัวโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาเราทำเหมือนกันทุกแก้วเลยนะ เพียงแต่ว่านมพาสเจอร์ไรแก้วนี้ใส่แค่ 90 ml ก็พอเติมน้ำแดง Hell's Blue Boy 15 ml นะคะ เพื่อให้ได้เป็นนมชมพูหอมกลิ่นสละ สีชมพูก็จะแบบละมุนละมุนพาสเทลไม่ได้เข้มมาก แก้วนี้เราจะทำลายข้างแก้วน้อยหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเห็นความเป็นนมชมพูสีชมพูชัดๆ แต่ว่าขอบด้านล่างแก้วเนี่ยยังไงก็ต้องทำอยู่ ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์ได้เลยค่ะ create กันตามชอบ ใส่น้ำแข็งลงไป แล้วก็เทนมชมพูค่ะ เหมือนเดิมคือเราจะต้องลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดนะจ๊ะ แล้วก็อัดน้ำแข็งลงไปให้แน่นๆเต็มแก้วได้เลย ทีนี้ก็เทโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาด้านบนค่ะ ให้เขาค่อยๆไหลลงไปแบบนี้ แก้วนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนมชมพูแบบหวานเจี๊ยบเนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณของน้ำแดงได้นะคะ โอวัลตินสติ๊กกี้ลาวายืดๆกับนมชมพูเข้ากันดี ต่อกันที่แก้วสุดท้ายเลย แก้วนี้จะเป็นสูตรโอวัลตินปั่น ตกแต่งลวดลายข้างแก้วตามชอบเหมือนเดิมค่ะ ทำขอบชั้นล่าง 1 ชั้น จากนั้นก็เทนมพาสเจอร์ไรซ์ 60 ml น้ำเชื่อม 25 ml สูตรปั่นเราจะต้องใช้น้ำเชื่อมเพิ่มความหวาน เพราะเราต้องเอาไปปั่นรวมกับน้ำแข็งอีก 1 แก้วนะคะ ถ้าเครื่องปั่นร้านใครแรงวัตต์สูงเนี่ยไม่ต้องเอามาผสมแบบนี้ก็ได้นะ เทตุ้มใส่เครื่องปั่นทีเดียวได้เลย แต่ว่าถ้าแรงวัตต์น้อยเนี่ยก็เอามาผสมกันก่อนแล้วค่อยเอาไปใส่เครื่องปั่นค่ะ ช่วยให้น้องทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่อย่างนั้นเครื่องปั่นจะร้องดังมากนะคะ เป็นการ save เพิ่มอายุการใช้งานด้วย แล้วก็โอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาที่เหลือของแก้วอื่น <laughs> เอามาโปะแก้วนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆทำแก้วเดียว เราก็จะแบ่งส่วนหนึ่งมาไว้สำหรับราดด้านบน หรือจะไม่ราดท็อปปิ้งก็ได้ตามชอบค่ะ
แก้วแรกเป็นนมสดเย็นค่ะ กินได้2อย่างนะ เราจะดูดกินรวมกันหรือว่าจะตักตัวโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาแยกแล้วก็กินนมแยกก็ได้ แต่ส่วนตัวว่ารวมกันจะกินง่ายกว่า หวานกำลังดี แต่ส่วนตัวว่าแค่นี้พอแล้วค่ะ หวานกว่านี้เดี๋ยวเบาหวานจะขึ้น <laughs> ส่วนแก้วที่2อันนี้นมชมพูนะคะ ไว้นานสีชมพูละลายแล้ว อันนี้จะได้กลิ่นหอมของสละเฮลซ์บลูบอยจะแตกต่างจากแก้วแรกนะ แก้วแรกจะเป็นนมสดเฉยๆ ส่วนอันนี้ตอนดูดไปเราจะได้กลิ่นของน้ำแดงเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยรสหวานของน้ำแดงด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีชมพูชัดกว่านี้จะใส่น้ำแดงเยอะกว่านี้ได้ไหม ใส่ได้แต่ว่ามันจะหวานมากเลย เนื่องจากว่าตัวโอวัลตินสติ๊กกี้ลาวาของเราก็หวานจับใจอยู่แล้วนะคะ ถ้าเพิ่มน้ำแดงลงไปอีกก็จะยิ่งหวานเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ยกเว้นแต่คนที่ชอบกินหวานมากๆเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเพิ่มน้ำแดงได้ แก้ว3อันนี้จะดูดได้นานที่สุดนะ เพราะว่าเป็นแบบปั่นค่ะ แก้วนี้รสชาติจะออกกลมกล่อมหวานน้อยที่สุดเลย เพราะว่าเราใส่น้ำแข็งลงไปปั่นตั้ง1แก้วค่ะ มันก็เลยช่วยลดความหวานของสติ๊กกี้ลาวาลงได้ เพื่อนๆก็เอาไปปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเมนูไหนสามารถปรับรสชาติหวานรสชาติมัน หรือถ้าเราไม่ชอบแบบลาวาอยากได้แบบโอวัลตินเหนียวสามารถเพิ่มครีมเทียมลงไปได้ค่ะ เขาก็จะมีความหนืดมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ฝากกด subscribe เพจแล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย